น้องพิมพ์คะ เร็วๆได้เวลาแล้วค่ะมาเร็วเห็นไหมเนี่ยอะไร
อะไรคะ
แปลงร่างเป็นโมโมทาโร่แล้วมาเร็วๆพัสดุเพียบเลยเร็วมาแกะกันเร็วค่ะพัสดุเพียบๆเลยอันนี้เพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมก่อน
โอ้ ย ทำไมเหรอคะแม่ห้อง ทำไมเหรอคะคุณแม่ห้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะห้อ ง
เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยนะคะนี่พัสดุดองไว้ตั้งแต่เดือน ปลายเดือน
559 กุมภาพันธ์
ตั้งแต่เดือน10แล้วนะคะขอโทษจริงๆมันดองไว้รีบเอาเดือน10ก่อนเดือน10
ดองคืออะไรคะ
ดองก็คือวิธีการถนอมอาหารอย่างหนึ่งค่ะ
อ๋อ ถนอมของเล่นใช่ไหมคะ
อ๋อเราดองไว้แกะเพื่อถนอมของเล่น ไม่ใช่จริงๆแล้วเรามัวแต่ไปเที่ยวค่ะเราเลยดองไว้นานคือเวลาดองอาหารมันจะต้องดองนานๆนี่คะนี่เราเอาไว้นานยังไม่ได้แกะสักทีเราเลยเรียกดองค่ะมาอันตรายกัน ระวังเลยนะคะ
ดูจับมือพี่นะ
<laughs> จะได้แกะไหมคะพัสดุอีกเพียบเลยน้องดุงไม่มีแรงเลยค่ะแต่ว่าดู
โอเค ดูนั่งอยู่เฉยๆนะคะ
<laughs> คุณแม่ทำเอง
เดี๋ยวคุณแม่พี่แกะเองนะ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่จะดูแลน้องพี่สัญญาอ้าว
เดี๋ยวตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปนะคะน้องพริมและน้องๆ
นี่เล่นบุกนะคะ ของเล่นดีๆให้เธอ ไม่มีต่อไปแล้ว
<laughs> มีค่ะยังมีอยู่
แบว
มุกอะไรของเธอคะเด็ก
นี่
ล้อเล่นล้อเล่นล้อ
เกียร์
ไม่ใช่
เล่นล้อเล่นล้อเล่น
เดี๋ยวคนเขามาดูไม่ทันจบนี่เขาก็ตกใจว่าทำไมไม่มีคือจริงๆแล้วยังมีเหมือนเดิมค่ะแต่ว่าเราจะยุบรวม
ล้อเล่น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 นะโอ้ไม่เป็นไร
คือแต่เดิมอ่ะแกะของเล่นดีๆอยู่นิวทอยแกะพัสดุจากแฟนคลับอะอยู่ชิวเอาแต่ตอนนี้เราจะรวมแกะพัสดุจากแฟนคลับแกะของเล่นดีๆเนี่ยมาไว้ช่องนิวทอยเลยช่วงเด็กจิ๋ว
แพะกล่อง
แกะกล่องค่ะแล้วก็จะเอามาไว้ช่องนิวทอยแล้วก็จะ
แกะแพะ อ๋อ รู้แล้วไม่ใช่แพะกล่องเบะกล่อง
เอาเหอะ <laughs> แล้วก็จะออกอากาศทุกวันอาทิตย์นะคะเร็วอันนี้แกะเสร็จแล้วมาเปิดเลยค่ะน้องพิม
โอ้ น่ารักมากเลยอะ
ยังไม่ทันเลยเห็นแต่หัวก็น่ารักอุ๊ยน่ารักจริงด้วยอ่ะ
อันนี้น่าจะ อันไม่รู้ค่ะ
อ่านว่าอะไรคะ
อะไรนะคะ
อ่านเลยค่ะอ่าน
ออง อันนี้ให้น้องพริมค่ะ
อันนี้ให้น้องพิมค่ะเดี๋ยวขออ่านโน้ตก่อนยังอ่านไม่จบเลยค่ะ อันนี้ให้น้องพริมนะคะจากพี่แพรรี่ค่ะพี่ชื่อแพรรี่เดี๋ยวอันนี้ล่ะเดี๋ยวเอามาตั้งไว้ก่อนเดี๋ยวต้องอ่านโน้ตพี่แพรรี่นิดนึงนะคะนี่มีหมาน้อยด้วย
น่ารักอะ
เด็กจิ๋วจ๋าป้ามีอะไรขออย่างหนึ่งได้ไหมจ๊ะ
อะไรคะ
เอาดุงลงไปก่อนได้ไหมจ๊ะดุงไม่เกี่ยวจ้ะ
ก็ได้
อ่ะอันนี้ก็ให้น้องพริมค่ะเป็นพวงกุญแจหมีสีม่วง โอ้ย น้องพริมหยิบเองเลยค่ะ
อุ้ยหมีม่วงเหมือนมันม่วงเลยค่ะเชียง
มันจะเหมือนได้ไงคะ พวงกุญแจหมีสีม่วงของน้องพริมค่ะมีจดหมายฉบับใหญ่อุ้ยมีกระตังมาด้วยค่ะ มีสตังค์มาด้วยค่ะ
เขาจะเอาพวงกุญแจหรือเปล่าคะ เพราะว่าเนี่ยเขาบริจาค
น้องพริม โน้ตทูน้องพริมพี่รักน้องพริมมากๆเลยค่ะโอ้ขอบคุณนะคะดูคลิปน้องทุกวันเลยของที่จะบริจาคก็จะมีตุ๊กตาคิตตี้
ยาวมาก
ส่วนของน้องพริมมีตุ๊กตาหมาขยับได้ใส่ถ่าน อ๋อนี่ของน้องพริมและพวงกุญแจหมี และโบแปะผมค่ะโบแปะผม โบค่ะโบแปะผมทูคุณแม่ทูคุณแม่นะคะ
อุ้ยบอกไป ชอบ
คุณแม่ได้ของนี่เหรอคะ
ไม่ใช่ไม่รู้ค่ะเดี๋ยวอ่านกันค่ะคือหนูชื่อแพรรี่นะคะอ่านว่าแพรรี่เราเคยคุยกันใน Facebook นะคะหนูจองเซ็ตพวงกุญแจเด็กจิ๋ว1เซตค่ะคือ Chill Out New Toy Dr. Go Little Chef Small World ส่งสินค้ากลับมาด้วยนะคะ <laughs> Love you ค่ะ อ๋อแล้วก็บอกชื่อในเฟซมา
แม่คะดูนะคะเก็บ
ส่งค่าพวงกุญแจมา 3
เลยอุ้ย
เดี๋ยว
อุ้ยเดินได้ด้วยเหรอจิ๋ว อุ้ยน่ารักค่ะเด็กจิ๋ว
ถอยได้ด้วยอ่ะ เฮ้ยถอยใหญ่เลยอ่ะ
เอ้ย
น่ารักโอ๊ย
เด็กจิ๋วยังซื้อโมโมทาโร่แล้วค่ะ
ไม่ต้องไปซื้อโมโมทาโร่แล้วเอาตัวนี้แทนค่ะ
อยากได้ของจริงอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวน้อง
เอาตัวนี้เอาไหมคะ
เอาค่ะเอาสิคะน้องแพรรี่ส่งเงินมาค่าพวงกุญแจซึ่งน้องจองมานานมากแล้วตั้งแต่ตอนคือเพราะว่าพัสดุกล่องเนี้ยนะคะอย่างที่คุณแม่บอกตั้งแต่ตุลา
เอาค่ะ นี่ขยับปากด้วย
เนี่ยแล้วน้องเขาก็เขียนคุยกันมานานแล้วเพิ่งได้มาเปิดน้องก็จะได้ช้าขอโทษนะคะเดี๋ยวคุณแม่จะรีบส่งไปพรุ่งนี้เลยค่ะพรุ่งนี้วันจันทร์รีบส่งไปเลยค่ะ คือน้องแพรรี่เนี่ยคือจองไว้ตั้งแต่2 เดือนที่แล้ว 3 เดือนเอ๊ะเดือน10
จะเอา
2เดือนกว่าแล้วค่ะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้อันนี้ตอนนั้นยังมีพวงกุญแจอยู่นะแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะหมดแล้วหมดเกลี้ยงเลยเก็บไว้ให้
เด็กจิ๋วเพลินเลยนะคะเด็กจิ๋ว
เก็บไว้ให้น้องแพรรี่แค่นั้นเอง
อุ้ยกระต่ายโอ้ยมาเฮาฉันทำไมฉันเป็นกระต่ายนะเจ้าหมา
เจ้าหมาน่ารักมากเลยอ่ะ
นี่อย่าทะเลาะกันนะ ไม่ต้องซื้อโมโมทาโร่แล้วไป
ตอนที่คุณแม่เป็นเด็กอ่ะตุ๊กตาหมาบล็อกแบบเนี้ยคือแบบสุดยอดแห่งความฝันว่าอยากได้มากเลยนะแล้ววันหนึ่งอากงก็ซื้อมาให้แม่ดีใจดีใจ อ่ะเดี๋ยวขอบคุณพี่แพรรี่
ขอบคุณพี่แพรรี่มากนะคะนะพิมพ์ได้เข็มกันให้อันหนึ่งเป็นอันนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจะส่งมาให้พี่แพรรี่ค่ะ
ส่งพรุ่งนี้เลยค่ะ
<laughs> เดี๋ยวยังเดี๋ยวอันนี้อาจจะต้องแพ็คนิดนึงค่ะอ๋อตอนนี้เขาไม่ตัดแล้วเพราะว่าเขากำลังเล่นตุ๊กตาหมาเขา
อ้าวแล้วดุงอะคะเลิกคิดดุงแล้วเหรอคะ
โอเคอันนี้ส่งมาจากบุรีรัมย์เลย
บุรีรัมย์เคยส่งมาเลยใช่ไหมคะที่บุรีรัมย์
น่าจะเคยอันนี้เป็นกิจกรรมของเล่นดีๆให้เธอค่ะน้องก็เขียนมาเลย
เห็นไหมหมามันจุ๊บแก้มลุง
โอ้เปิดเข้ามาก็จะมี แผนผังจดหมายพี่ชื่อแพทอายุ10ปีค่ะมีจดหมายด้วยให้เบอร์โทร ID Line อะไรมาหมดเลยนะคะเดี๋ยวคุณแม่อ่านก่อนนะโอเคค่ะน้องพิมคะกิจกรรมของเล่นดีๆให้เธอค่ะหนูขอบริจาคค่ะหนูอยากได้ขนมกระดาษได้ไหมคะ <laughs> ของที่บริจาคก็จะมีกำไรอ๋อกำไรอันนี้ค่ะ มีกำไรมีลูกโป่งสกุชชี่กระเป๋า
ในลูกโป่งนะแม่
อ๋อลูกโป่งวิทยาศาสตร์นี่น้องพิมไม่รู้จักไงเลยลูกโป่งวิทยาศาสตร์ตอนเด็กๆแม่ชอบเล่นมากนี่ก็คือมันจะเป็นเหนียวๆใช่ไหมเอามาพันไม้แล้วก็เป่าปู๊มันก็เป็นลูกโป่งแต่อันนี้เขาบริจาคนะคะไม่ใช่ของน้องพิมค่ะ ลูกโป่งวิทยาศาสตร์ ส่วนของที่ให้น้องพิมก็จะมีสลาม2สีอ๋อให้น้องพิมด้วยสลาม2สีนี่มีสีแดงกับสีฟ้าอยู่ในนี้นะคะแล้วก็ลูกโป่งวิทยาศาสตร์มีอีกเหรอคะ นี่ไงมีลูกโป่งวิทยาศาสตร์อีกชุดหนึ่งก็ให้น้องพิมพ์อันหนึ่งบริจาคอันหนึ่งค่ะ
โอเคเก็บเลยค่ะน้ำพิมพ์จะเล่นแล้วค่ะ
น้องบอกว่าอยากได้ขนมกระดาษจังเลยค่ะจากพี่แพท
ลองดูเลยไหม
รักน้องพิมพ์น่ารักมากๆลายมือไม่ค่อยสวยของอาจจะน้อยนะคะอย่าลืมติดตาม
ลายมือสวยเลยมากเลยค่ะ
ช่องพี่นะคะอ๋อพี่เขามีช่องด้วยพิมพ์เลือกเข็มกลัดให้พี่แพทค่ะ
เอานี่นะคะ
อันไหนคะ มาคุณแม่ช่วย
เด็กจิ๋วตอนไปไหนจะไม่ได้อะ
ไปเกาะตาชัยค่ะ โอเคค่ะ
กัปตันชัย
เพื่อไม่